สวัสดีครับพบกับผม Nat Thailand กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะครับ การดึงรูปเอามาเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็จะแนะนำเรื่องของการเอาเพลงนะครับ เอาไปใส่ในตัวของ iPad iPhone นะครับ ผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยคงมีปัญหาเวลาที่ย้ายมาจาก Android แล้วมา ใช้ตัวของ iPhone เรื่องของเพลงต่างๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากนิดนึงฮะฝาก Subscribe ช่อง Nat Thailand ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะแชทปรึกษาคุยเรื่องอุปกรณ์ ที่เป็น Apple หรือสิ่งที่เคยแนะนำไปเนี่ยครับ แชทไปที่ Nat Thailand Page ฮะผมมี Facebook ที่นั่นนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่บอกเนาะเวลาที่ตัวของ photo เราเนี่ยถ่ายรูปเยอะๆๆแล้วมันถูกimport เข้าไปในเครื่อง Mac แล้วหรืออยู่ในตัวของ Photo Library นะครับเราสามารถที่จะดึงแล้วเก็บใส่ฮาร์ดดิสก์เอาไว้ได้นะครับ ถ้าเรามี SSD External นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ เราไปที่Macintosh ของเราที่มีเนาะแล้วด้านฝั่งซ้ายนี่มี Favorite อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังดึงข้อมูล Favorite ฝั่งซ้ายไม่ได้เนี่ย ไปดูคลิปที่แล้วนะครับ มีสอนไปแล้ว ก็ไปที่ Picture นะครับ Picture มันก็จะมี Photo Library นะครับ กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดไปที่ตัวของ Show Package โป๊ะนะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติมันจะโชว์ไว้อย่างนี้ปุ๊บ มี Database มี External นู่นนี่นั่น เรากดไปที่ Original นะครับ ตรงนี้ อ่ะแล้วเปิด โฟลเดอร์0ขึ้นมา อันนี้มันจะมีรูปเราเต็มไปหมดเลยนะครับ หรือไปที่ 4 ก็ได้ปุ๊บ เช่นกัน กด Space Bar ก็จะขึ้นมาเนาะ อ่ะหรืออันล่าสุดเป็น F ใช่ไหม ลองกดขึ้นมาซิ มี MP4 ด้วยนะ แล้วก็มีวิดีโอที่ผมอัดไว้ด้วยนะครับ นี่มันก็จะถูกบันทึกไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูล่าสุดหน่อยซิมันโฟลเดอร์ F เนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้ รูปแต่งงานทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เราสามารถดึงไว้ในฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราสามารถเช็ค Original Size Command I นะครับ กดขึ้นมานะครับ 27 กิกใหญ่อยู่นะครับ ส่วนอื่น External มีไหม ไม่มีนะครับ Database มีไหมอ๋อหลักๆเป็น Database จริงๆนะครับ ก็อันนี้คือส่วนของ photo ที่เราจะ backup ออกมาเนาะ แล้วก็บางคนแบบดาวน์โหลดแล้วมันเข้า Photo Library นะครับ มัน sync กันระหว่าง iPhone อุปกรณ์แท็บเล็ตต่างๆ มันจะเข้าอยู่ที่เดียวกัน ถ้าเราใช้ iCloud อีเมลอันเดียวกันนะมันจะถูกดาวน์โหลดและ backup เข้าไปใน Photo Library นะครับ รวมอยู่ในนี้นะครับ ต่อมาเนาะก็คือเรื่องของการเอาเพลงที่เรามีอยู่ใน Android สมมุติใครมาจาก Android นะฮะแล้วจะเอาเข้าในส่วนของ iPhone เนาะเราเสียดายเพลงอ่ะเราอยาก เอาเข้ามามากเลยมันไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาไว้ในตัวของ Drive Share หรืออะไรต่างๆไม่ได้นะครับมันมีซิงค์แบบพิเศษนิดหนึ่งนะครับก็คือเราต้องไปที่ตัวของ นี้ฮะ Music กด Music ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยผมได้ทำการ วางไฟล์ไว้แล้วมันจะเขียนว่า Recent Add นะครับทีนี้ วิธีการสมมุติว่าผมไม่สมมุติเอาจริงๆผมมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ผมก็ดึงเข้ามาปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะแล้วก็ กดดึงเข้ามาเลยเข้าไหมอ๋อมาแล้วนะครับ บางเพลงมันก็ไม่เข้านะครับอ่ะไม่เป็นไร แล้ว อีกนิดนึงสมมุติว่าเราต้องการที่จะ เพิ่มปกอัลบั้มให้กับมิวสิกวิดีโอหรือแก้ไขนะครับ ก็ไปที่ เพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ อย่ากดคลิกลงไปนะกดคลิกขวานะครับถ้าใช้เมาส์ถ้าไม่ใช้เมาส์ใช้2นิ้วเงี้ยกดปุ๊บมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ add playlist ไม่เอา get info นะครับไปที่ตรงไหนไปที่ artwork นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น ภาพโล่งๆจะไม่มีอัลบั้ม artwork นะครับกดที่ add artwork นะครับกดโป๊ะนะครับตึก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  เราก็สามารถที่จะเลือกรูปแล้วเอาใส่เข้าไปเลยนะครับตึ๊บ กด open ปุ๊บ รูปมันก็จะเข้ามา เข้ามา2รูปด้วยไม่เป็นไรช่างมัน กด cancel หรือ OK ก็ได้นะครับ ในกรณีที่เรามีภาพแล้วแต่อันเนี้ยผมมีภาพอยู่แล้วเราก็ cancel ไปนะครับรูปก็จะมาเปลี่ยนไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เราได้ตัวของ Music Video แล้วเปลี่ยนอัลบั้มแล้วเราเอาเข้าตัวของ iPad iPhone ไงอย่างแรกเลยนะครับเราใช้ Mac ใช่ไหมเราก็ซื้อสายที่มันเป็น Lightning นะครับ แล้วก็หัวเป็น USB C Type C แนะนำของ Ugreen ครับไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะแต่แนะนำของ Ugreen ถือว่าสายดีมากนะครับเป็นสายถักนะครับราคาถูกของ Apple เยอะมากนะครับแล้วทีนี้ไปที่ device ของเราปุ๊บนะครับมันก็จะมี list เพลงต่างๆนู่นนี่นั่นฮะไปที่ sync setting มันมี general มี music มี movie นะครับ ไปที่ music กด entry music library หรือ select ก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยแต่ผมเลือกข้างบนนะครับแล้วก็ option เป็น include video นะครับแล้วก็กด sync ปุ๊บ แค่นี้เลยเสร็จแล้วนะครับ ทั้ง อุปกรณ์ที่เป็น iPhone iPad นู่นนี่นั่น มันจะเข้ามาอยู่ในนี้ แต่ถ้าของใครที่ใช้ Account คนละ Account ต้องกดยอมรับจากเครื่อง iPhone ก่อนนะว่าจะ sync ข้อมูลตัวนี้เข้ามาที่เครื่อง iPhone นะแค่นี้เลย จบเลยง่ายมากเห็นไหม ไม่ยากนะครับ เพิ่มเติมให้ข้อนึงละกันอย่างรูปภาพเนี้ยครับ เราสามารถที่จะเอารูปภาพที่เรามีนะครับ เข้ามาใน เครื่อง iPad iPhone ได้เหมือนกัน โดยการที่เราเอาไปที่Photo Library นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับปุ๊บ มีไหมนะนี่ฮะ Photo ก็กดให้มันเด้งขึ้นมาปุ๊บนะครับ วิธีการนะครับ เราก็ไปที่ Library นะ Library ที่เรามี กด อ๋อนี้ยังอันนี้อยู่ เดี๋ยวผม เพิ่มเข้ามากดปุ๊บตรงนี้ ให้มันดำเนินการไปในส่วนตรงนี้ เราก็ไปเอารูป Picture นะครับ ที่ไหนก็ได้นะครับ ในเครื่องเราเนาะ เพื่อนเล่นอย่างนั้นแหละ เราก็ ดึงขึ้นมา ชึบ ประมาณนี้ เราไปที่ Photo ดูดีๆนะ กดลากมันลงไป อ้าวไม่เข้า เหมือนเครื่องมันช้าๆอ่ะมีเครื่องหมายบวกละโป๊ะ มันก็จะเปลี่ยน จาก Library มาตรงนี้เป็น Import นะอ่ะผมลอง Only Favorite แล้วกันปุ๊บนะครับ กดโป๊ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เครื่องอ่ะมันทำงานต่อโดยการกด Apply กดโป๊ะ ทีนี้เราก็ต้องใช้เวลาในการที่มันเขาเรียกว่า sync กันแป๊บหนึ่งเพราะมันต้อง read ไฟล์อ่านไฟล์เนาะที่ Photo Library เมื่อกี้เราทำการ sync เสร็จแล้วเนาะเราก็ไปที่ตัวของตัวนี้ Photo นะครับ นี่รูปมาแล้วเห็นไหมนี่รูปมาแล้ว เหมือนกัน iPad iPhone ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือ อย่างที่บอกเอารูปเนี่ยเอาไปใส่ในตัวของ Photo นะครับ Photo App ในเครื่อง Macintosh นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ